สลับไปดูเรื่องเงินกระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ตกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรานำเสนอกันไปว่าโอ้โหแต่ละด่านเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะฮะต้องผ่านทั้งกฤษฎีกาผ่านทั้งสสสวแล้วเผลอๆก็ต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวันนี้ปรากฏว่าทางด้านของกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎรก็เลยเชิญทางรัฐบาลมาให้ข้อมูลหน่อย
อืม อืม
นะก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังถึงโครงการที่ว่านี้นะฮะถึงแม้ว่าประธานกรรมาธิการเนี่ยจะเป็นพรรคเพื่อไทยเหมือนกันก็ตามแต่ยืนยันว่าอันนี้ไม่ได้เชิญมาอวยนะแต่เชิญมาสอบถามข้อมูลตามหน้าที่ปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งฮะคุณจุลพันธ์เจอนักข่าวนักข่าวถามก่อนเลยว่าถ้าสมมุติคุณจุลพันธ์ว่าโครงการนี้มันเป็นหมันจริงๆมันไม่ผ่านจริงๆมีแผนสำรองหรือยังคุณจุลพันธ์ตอบว่ายังไงลองฟังดูฮะ
ความเป็นห่วงเรื่องการออกพรบกู้เงินของรัฐบาล
ก็ดีครับก็ก็ช่วยกันเป็นห่วงแล้วก็เราจะได้ดำเนินการให้รอบคอบรัดกุมเป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับรัฐบาลมองว่าช่องทางนี้เป็นช่องทางที่มีความเหมาะสมมีความตรงไปตรงมาได้รับการตรวจสอบจากรัฐสภา
มัน
ถ้าจะมีการส่งตรวจไปยังองค์กรอิสระ จริงๆช่องทางไหนก็คงโดนตรวจสอบนะครับก็เป็นเป็นข้อดีครับในการที่จะมีคนมาคอยดูแต่ช่องทางนี้เนี่ยอย่างที่ได้เรียนก่อนที่จะเริ่มดำเนินการเนี่ยขอให้ตรวจสอบให้เสร็จสิ้นก่อนเราจะได้ดำเนินการได้สบายใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนก็แค่นั้นครับ
มีแผนสำรองไหมครับถ้าเกิดว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่านสภา
ไม่มีครับยังไม่มีครับ
โอ้นี่ฮะคุณจุลพันธ์ตอบชัดเจนทันทีเลยว่าไม่มีแผนสำรอง
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่า ร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านเนี่ยสุดท้ายไม่ผ่านคุณจุลพันธ์บอกไม่มีแผนสำรองด้วยนะฮะ
โหเพราะคนเขาตั้งข้อสังเกตไงว่าเอ๊ะมันจะมีแพลน
อืม
บี ไหม
เออ
พรบกู้เงินไม่ผ่านอาจจะนำ
โครงการอื่น
หรือว่าเฉือนเงินก้อนอื่นมาออกพรกเพื่อไปแก้พรบแบงก์ออมสินอีกที
อืม อ่า
ปรากฏคุณจุลพันธ์ยอมรับว่าไม่มี
ไม่มีก็แสดงว่ามั่นใจมากแสดงว่ามั่นใจว่าการเสนอแนวทางนี้เนี่ยด้วยการออกเป็นพระราชบัญญัติเพื่อกู้เงินห้าแสนล้านบาทมาใช้ในโครงการนี้จะผ่านการเห็นชอบโดยเฉพาะทางสภานะครับจึงไม่ได้เตรียมแผนสำรองใดๆไว้นะครับคุณจุลพันธ์บอกด้วยว่าการเลือกเสนอเป็นร่างพรบกู้เงินเป็นวิธีการที่ตรงไปตรงมาที่สุดครับอธิบายว่าเพราะทุกฝ่ายเนี่ยก็จะได้มีโอกาสเห็นกระบวนการเห็นแนวคิดก่อนที่จะสามารถออกเป็นกฎหมายออกมาและบังคับใช้ได้ก็เลยเชื่อว่านี่คือแนวทางที่เหมาะสมที่สุดในตอนนี้แล้วส่วนที่มีภาคส่วนต่างๆออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยและก็รวมถึงมีองค์กรเตรียมเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยคุณจุลพันธ์บอกว่าอันนี้ยินดีให้ทุกภาคส่วนเข้ามาตรวจสอบเชื่อว่าถ้ายิ่งมีการตรวจสอบก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากยิ่งขึ้นครับ
การตรวจสอบเป็นเรื่องดีครับแล้วก็ เอ่อผมจริงๆผมได้เคยเรียนในที่ประชุมชั้นอนุกรรมาธิการกรรมการขับเคลื่อนนโยบาย นะครับที่ วันที่มีการตั้งคณะทำงานของปปช.มั้งครับ วันนั้นเนี่ยผมก็ได้พูดในที่ประชุมว่าเออผมพร้อมที่จะไปชี้แจงเองนะครับเพราะว่า แน่นอนวันนี้เนี่ยเราพร้อมแล้วเพราะว่าโครง สกีมใหญ่โครงใหญ่ของมันเนี่ยมันมันเริ่มชัดเจนนะครับเราก็ตอบได้ทุกประเด็นนะครับส่วนจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันนั้นเป็นมุมมองของแต่ละคนในขณะเดียวกันเราก็ไปชี้แจงเพื่อคลายข้อสงสัยให้กับทางองค์กรอิสระต่างๆที่เขาจะตั้ง ทีมขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเป็นเรื่องดีและรัดกุมทำให้เราเนี่ยไม่อยู่ในความประมาทแล้วก็ดำเนินการให้มันถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ
ส่วนถามต่อว่ากังวลหรือไม่ที่ตอนนี้หลายคนเริ่มมองแล้วว่าโครงการนี้เนี่ยก็หลายคนบอกว่าตั้งธงอาจจะเป็นการ หวังว่าจะเอาไว้ล้มรัฐบาลเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าไปไม่รอดนี่แหละครับคุณจุลพันธ์ตอบสั้นๆว่าไม่กังวลแล้วก็ย้ำว่าหากโครงการนี้ผ่านไปได้อย่างสำเร็จยืนยันว่าจะมีการจ่ายแบบเงินก้อนนะฮะก็คือจ่ายทีเดียว
อืม
หนึ่งหมื่น บาทให้เลย
อ๋อ
ไม่มีการทยอยด้วยนะไม่ทีละเล็กทีละน้อยไม่มี
เพราะคนเขาบอกเอ๊ะจะแบ่งจ่ายห้าพัน ห้าพัน สามพัน สามพัน สี่พัน อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
บอก ไม่มีให้ทีเดียวหมื่นหนึ่งเลยนะฮะอยากใช้ทีเดียวก็ใช้ได้เลยนะครับส่วนกรณีที่ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินออกมาบอกว่าคนที่เสนอออกเป็นพรบกู้เงินแท้จริงแล้วก็คือท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเองนั่นแหละ แล้วคุณสิริกัญญาก็เลยออกมาตอบโต้ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง
อืม
ก็เห็นก่อนหน้านี้เนี่ยท่านออกมาคัดค้านไม่ใช่เหรอก็ดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้เรื่องนี้ก็เลยมีการถามคุณจุลพันธ์ด้วยนะครับว่าสรุปแล้วท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ได้มีการเสนอให้ออกเป็นพรบเงินกู้จริงหรือไม่คุณจุลพันธ์ไม่ตอบบอกว่าเป็นเรื่องระหว่างสองคนฮะ
ตั้งข้อสงสัยว่าผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยครับแนะนำมาจริงหรือเปล่าใน
อันนั้นเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับท่านผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับ ขออนุญาตนะครับต้องเข้าละ เขาเดี๋ยวเขารอนะ
เอ๊ะ
อ๋อเป็นเรื่องระหว่างคนสองคน
ถ้า แต่ผมจำไม่ผิดเนี่ยคุณจุลพันธ์ก็เป็นคนให้สัมภาษณ์เองนะว่าผู้ว่าธปทเนี่ยเป็นคน แนะนำเป็นการส่วนตัวให้กับท่านนายก
อืม อ่า
ในเรื่องของการกู้เงิน
ครับ
ท่านก็น่าจะรู้นะ
อืม
แต่ท่านบอกอ่าเป็นเรื่องคนสองคน
บอกว่าไปคุยกับท่านนายกอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ทีนี้คุณผู้ชมฮะท่านประธานคณะกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นคนที่เชิญทางคุณจุลพันธ์มาในวันนี้ก็คือคุณณัฐพงศ์สุปริยสินนะครับสสน่านพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็คือพรรคเดียวกันฮะประธานเป็นพรรคเพื่อไทย เชิญคุณจุลพันธ์พรรคเพื่อไทยที่มีนโยบายนี้มาให้ข้อมูลก็แน่นอนนะครับก็ถูกตั้งคำถามว่าตกลงแล้ววันนี้ตั้งธงในการเชิญมาด้วยหรือเปล่าว่าเป็นการเอื้อประโยชน์หรือให้มาอวยกันเองหรือไม่ วันนี้คุณณัฐพงษ์ยืนยันนะครับไม่ใช่การเอื้อประโยชน์หรืออวยกันเองกรรมาธิการมีหน้าที่ตรวจสอบศึกษาหาข้อเท็จจริงอยู่แล้วแม้ว่าเขาจะเป็นสสพรรคเพื่อไทยแม้ว่าคุณณัฐพงษ์จะเป็นพรรคเพื่อไทยด้วยกันแต่ตัวเองต้องทำหน้าที่ประธานกรรมาธิการให้เกิดประสิทธิผลมากที่สุดถ้ามีเรื่องท้วงติงอะไรก็จะต้องพูดตรงไปตรงมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็แน่นอนว่าไม่ได้เรียกทางฝ่ายเป็นรัฐบาลมาอย่างเดียวก็เดี๋ยวต้องเรียกฝ่ายที่คัดค้านที่บอกว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยมาให้ข้อมูลด้วยยืนยันว่าจะรับฟังทุกฝ่ายครับ
ในกรรมาธิการเองก็ประกอบไปด้วยสสจากทุกพรรคการเมือง นะครับที่เข้ามาก็มีมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอยู่ละนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ที่ที่จะไปอวยกันหรือไปอะไรต่างๆกันนะฮะหน้าที่ของกรรมาธิการเรานะครับถึงถึงแม้ผมจะเป็นสสเพื่อไทยก็ตามนะ นะฮะแต่ว่าในการทำหน้าที่ประธานกรรมาธิการก็ต้องอยากอยากที่จะเห็นโครงการหรืออยากอยากที่จะเห็นนโยบาย นะฮะของรัฐบาลนะครับสำเร็จแล้วก็เกิดประสิทธิผลมากที่สุดนะฮะถ้ามันมีอะไรที่ ท้วงติงกันได้ นะครับหรือแนะนำกันได้นะฮะตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการที่เราจะต้องท้วงติงแล้วก็แนะนำทางรัฐบาลนะฮะเพื่อให้ปรับเปลี่ยนแก้ไข นะครับ
อ่ะอันนี้ก็คือในด้านของกรรมาธิการนะครับอีกด้านหนึ่งประธานสภาผู้แทนราษฎรบ้างครับท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทธานะครับอันนี้ก็บอกเช่นเดียวกันนะครับว่าถ้าหากหลังจากนี้มีการเสนอร่างพรบกู้เงินเข้ามาพร้อมเลยครับ
อืม
พร้อมพร้อมจะเปิดประชุมวิสามัญเพื่อถกเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ย้ำว่าการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลคือถ้าหากทางรัฐบาลเสนอกฎหมายเข้ามาในสภาแล้วมีการขอเปิดประชุมเข้ามาทางฝั่งสภาก็พร้อมดำเนินการอยู่แล้วครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย